เพื่อนคะ
เพื่อน
มา
บ้าน
ทานตำส้มกับยายน้อย
เฮียน
เดี๋ยวยายน้อยดูก่อน ยายน้อยกดเวลายัง อ้าว กดแล้ว
หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นี้
นี่ค่ะทานตำส้มกับยายน้อยค่ะ
มันเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะใหญ่โต
นี่นะคะ
มีบ้านเรือนผู้คนหลายร้อยหลังคาเรือน
มันมีน้อยเกินไปค่ะแต่ว่ายายน้อยจะตำเพิ่มนะคะ
ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ตามแต่ฐานะทางการเงินของแต่ละคน
จะตำเพิ่มอ่า ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกการตำเพิ่มเพราะว่า
ที่จะมีปัญญาหาสร้างได้ ซึ่งบ้านของผมนั้น
แค่จะเพิ่มเส้นมะละกอเฉยๆค่ะ
มันเป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนเป็นไม้ ชั้นล่างเป็นปูน
นี่นะคะยายน้อยจะเพิ่มเส้นมะละกอเพื่อมาเค้ากับอันนี้เฉยๆค่ะ
พ่อแม่ทำห้องเอาไว้ให้ผมอย่างดี
แต่ว่าต้องตำค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของลูกผู้ชาย
ถ้าไม่ตำเดี๋ยวมัน อ่า มันไม่เนียน
พอถึงช่วงเวลาหนึ่ง ก็อยากที่จะมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเอง
นะคะแล้วยายน้อยก็จะเทนี้ลงมารวมกันค่ะ
พ่อแม่ก็เลยยกห้องห้องหนึ่งให้
เนาะ เทลงมารวมจะได้เค้าปนกันค่ะ
ผมดีใจมากๆเลยล่ะครับ ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้
เพราะว่าอันนี้ยายน้อยใส่ขนมจีนไปแล้วเนาะ
จะได้มีห้องส่วนตัวของตัวเอง
แล้ว มันน้อยพูดง่ายๆมันน้อยยายน้อยเป็นคนทานเยอะไม่พอ
พอได้เปิดหน้าต่างออกไป มันจะเห็นบ้านที่อยู่ติดกัน
ก็เลยเอาเส้นมะละกอ <coughs> ขอโทษขออภัย
ซึ่งเมื่อก่อนนั้น มันจะเป็นที่ดินรกร้าง มีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด
มาใส่อีกค่ะ มันจะได้ได้ปริมาณที่
เจ้าของไม่ได้ทำอะไร
เยอะๆ
จนเมื่อสองสามปีก่อนนั้น
<coughs>
มันได้มีตาแก่คนหนึ่งมาสร้างบ้านเล็กๆอาศัยอยู่คนเดียว
นะคะชิมก่อนค่ะ
พ่อแม่บอกว่า
อืม โอเคค่ะ
ตาแก่คนนี้เป็นญาติกับยายมีเจ้าของเดิม
อืม
เกียไม่มีที่ไป
ทำเองทำเองทานเองค่ะ
ยายมีก็เลยให้มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ ซึ่งจะเรียกว่าบ้าน
อ่ะทานกับยายน้อยเลยก็กัน
มันก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นัก ต้องเรียกว่ากระท่อมหรือกระต๊อบมากกว่า มันเป็นเพิงไม้เล็กๆ พอได้เป็นที่หลบแดดหลบฝนก็เท่านั้น เมื่อได้มีเพื่อนบ้านแบบนี้
นี่แหละ
มันก็ทำให้ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมา
ทำเองทานเองอร่อยสุดๆค่ะ
จะได้มีเพื่อนบ้านคุยด้วยสักที
ตำส้ม
เพราะบ้านของผมนั้น มันค่อนข้างที่จะอยู่ท้ายหมู่บ้านมากๆ
อืม
บ้านที่อยู่ติดกันอีกฝั่งหนึ่ง มันไม่มีคนอยู่ ป้าที่เป็นเจ้าของนั้น
ผักกาดค่ะ
ลูกสาวได้ขับรถมาเอาไปอยู่กรุงเทพด้วย พอตาแก่คนนั้นได้มาสร้างกระต๊อบอาศัยอยู่ จากที่คิดว่าจะได้มีเพื่อนบ้านคุยกัน มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะตาแก่เพื่อนบ้านนั้น แกทำตัวค่อนข้างที่จะลึกลับ กลางวันอยู่แต่ในบ้าน ใครมาคุยด้วยก็ไม่ได้สนใจ
อร่อยค่ะ เพื่อนๆทานอะไรกันหรือยัง ถ้ายังมาทานกับยายน้อยค่ะ ไม่ใช่ต้นกฐินนะคะ ไม่ใช่ต้นกฐิน แต่ยายน้อยเด็ดมาจากต้นค่ะ แล้วก็เด็ดมาแขวนไว้ ง่ายดีค่ะ ง่ายในการเด็ดกินค่ะ แต่ก่อนยายน้อยทานไม่เป็นหรอกนะคะ อ่า ลูก ลูกกระถิน ไอ้ลูกกระถินหรือดอกกระถินเล็กๆค่ะ แต่ก่อนทานไม่เป็นค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ทานเป็นแล้วค่ะ ชอบค่ะ อร่อย อืม ปลาทูค่ะ หกตัวเหลือแค่นี้ ฝีมือเด็กป สี่นะคะเนี่ย ปลาทูทอดฝีมือเด็กป สี่ เหลนยายน้อยเองค่ะ อืม ก็ถินก็ถินข้างสวน ก็ถินข้างสวนนะคะไม่ใช่ว่าก็ถินข้างรั้ว เพราะว่าอยู่ข้างข้างสวนเนาะ กินเมี่ยงปลาทูแต่เมี่ยงปลาทูหมด ก็เลยมาทานตำส้มต่อค่ะ <coughs> บรรยากาศอบอ้าวไปสักนิดนึง หอม เข้ากันเข้ากัน แต่อันนี้ซื้อนะคะไม่ได้ปลูกเอง ผักกาดซื้อค่ะไม่ได้ปลูกเอง อันนี้ก็ซื้อค่ะ ปลาสบะ อร่อยมากมาก